สวัสดีจ้าวันนี้ผมก็สองเสียงน้ำบิน Channel จ้ะ มื้อนี้กะ สิเขาป่าหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะอุปกรณ์การหาเห็ดของเรา ค่ะ มื้อนี้กะ รถเสียเนาะพี่น้องเอ้ย รถซาเล้งเสีย สตาร์ทออกจากบ้านแล้วว่า โอติดเนาะจ้ะเนาะก็ได้ย่างมาค่ะลุงบัตรกำลังแตะตามมาในทีหลังกับยายเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางเลยจ้ะเด้อค่ะเบิ่งเขาเพิ่นงามงามเลยจ้ะเขาทงเลยจ้ะเด้อ เบิ่ง ปุ่นตะเวนกำลังสิขึ้นเนาะค่ะเนาะ งามคักอยู่เขาทงปีนี้เพิ่นเนาะค่ะ ทงเขาหอมมะลิค่ะเขียว ไปเบิดเนาะค่ะเนาะ กำลังงามจ้ะเขาเพิ่นเนาะค่ะอ่ะเขาก็สิกำลังสิเดินทางเขาป่านี่ค่ะ เอา กะตอนนี้กะไกลๆจะหกโมงแล้วจ้ะ บ้านเฮาหกโมงนี่ก็แจ้งแล้วเด้อจ้ะเด้อค่ะ เอา เดินทางเขาป่า เอายางก่อนค่ะ ยังท่านได้หอดป่าดอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะลุงบัดมา ส่งไว้กลางทางกลับไปหาใหญ่ มอเตอร์ไซค์นะคะเนาะสอนสองหัวใดเนาะจ้ะ มีผู้ใหญ่ๆโตๆเนาะจ้ะเนาะค่ะ ก็เลยได้ย่างเอาเนาะค่ะเนาะอ่ะ ไปย่างไปเรื่อยๆ พาพี่พาน้องเบิ่งวิวข้างทางนี่ละจ้ะ ตะเวนกำลังสิขึ้นเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่จ้า อ่า เอากะ ถือโอกาสได้พาชมทงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เขาปีนี้กะ ให้แหน่กันสุคนอยู่ กะน้ำเพิ่นมาสาเนาะค่ะเนาะฝนเพิ่นก็ตกให้เรื่อยๆน้ำกะกำลังดีเนาะค่ะเฉพาะหน้าทงเด้อจ้าเด้อถ้าเป็นหน้าดอนหรือว่าหน้าสูงๆเนี่ยกะ ยังพันมีน้ำอยู่จังหน้าปลาเฮาค่ะ สูงๆกับน้ำบ่ทันมีเนาะจ้ะ หน้าหวยเหมือนกันเนาะค่ะเนาะก็สิมีแน่แต่หน้าไต่สวนเผาเฮา เพราะน้ำคลองเนาะค่ะเนาะ ไก่สิหอดได้ละ ยังบ่ทันได้กะสิหอด บ่ต้องฟ้าวมากอะค่ะอยู่ในป่าก็มืดคือเก่า เฮาก็หายใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หายใจห่อนก็บ่ได้ หายใจเย็นๆ ค่ะแต่ว่าป่าหน่อยๆค่ะ คนก็หลายหลายเด้อจ้ะเด้อพวกเพิ่นไต่พวกก็ไต่ไปแล้วก็มี ค่ะ เฮาก็มาแบบนี้แหละซุมื้อ ปกติก็สิสายกว่านี้อีกก็มี บางมื้อเนาะค่ะเพื่อสิแล้ว เวียกแล้วงานอยู่บ้านเนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็ เดี๋ยวออกซ้ายกว่าคนอื่นเขาแหละเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รถเพิ่นก็จอดอยู่หลายคันแล้ว นี่ค่ะ เส้นทางไปป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะเส้นทางกลางทงสิล่ะค่ะ ค่ะ ก็เป็นแนวนี้ล่ะเพราะว่าเส้นทางนี้น้ำก็สิท่วมทุกปี ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ ค่ะ ปุ่น ผู้ไต่เพิ่นก็ออกมาผู้มาใหม่เพิ่นก็มาเนาะจ้ะ อ้าวแล้วแต่ผู้ใดสิได้ผู้ใดสิมานเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เบิ่งเขาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ งามงามบรรยากาศเศร้าๆนี่ค่ะ ค่ะ เบิ่งธงเขาหอมมะลิ ของเฮาค่ะนี่น่า อ่าพื้นนี่ตอนแรกเพิ่นก็เฮ็ดบ่ทันได้น้ำหลาย วานบ่ได้ว่าแต่เพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นว่าวานที่หลังเนาะค่ะเนาะตอนน้ำลด นี่ค่ะก็ได้ผลของเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขา นี่ กำลังงามเนาะค่ะ ผุนปลาเห็ดของเฮาอยู่ทางผุนเด้อจ้ะ ปลาเห็ดเฮาต้องย่างเข้าไปอีกเนาะค่ะเนาะ ก็สิผ่านหน้าเฮาคือเก่าล่ะเข้าไปแล้วจ้ะนี่ค่ะเขาก็งามงามค่ะ รถเพิ่นเพิ่นมาก่อนเนาะค่ะเนาะ มาหาเห็ด เอากับบ่ด่วนดอกใจเย็นๆเนาะจ้ะเนาะ ภาพ เราเขางามตอนเช้าบรรยากาศดีๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สวยเขางามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่ะ มีก็ กำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะมีก็หลายค่ะฝนก็มืดมาทุกมือทุกเว้นแหละแต่ว่าตกตกเพราะ อ่า ลิ่นลิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะไป ลุงบัตรกำลังกำลังมา ลุงบัตรก็หับยายมานำยายเพิ่นอยากมาเนาะค่ะเนาะค่ะ หาอยู่หากินละจ้า พอได้กินได้อยากเนาะค่ะเนาะบ่ได้หลายก็พอได้กินได้แกงไปเล็กๆน้อยๆค่ะเฮ็ดปลาผู้ใดก็อยากเนาะค่ะ พูด ค่ะ นี่ละจ้า บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะหาอยู่หากินเนาะจ้ะ บ่หาก็บ่ได้กินเนาะค่ะ ค่ะเฮ็ดปลาเพิ่นบ่ได้ออกตลอดได้จ้ะ ก็ ดุนๆเพิ่นก็ สิออกให้เฮาได้เก็บ นี่ค่ะ นี่เขาหน้าดำของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เริ่มงามเริ่มเขียวเนาะจ้ะนี่ค่ะ แต่เฮาก็ใจเย็นแบบนี้แหล้วเนาะยาย เออ หมู่เฮาก็ใจเย็นแบบนี้เสมอแหละ ได้แกล้งคือกันละบ่ต้องฝ่าวต้องด่วนมาก ใจเย็นๆอ่ะ นี่จ้ะเบิ่งเขาหน้าดำเพิ่นเด้อจ้ะคุณ กำลังงามอ้าวลุงบาจะไปทางใด จะรถเขาป่า บ่ โอ้โหลุงบาจะรถเขาป่าเอาเอาคู่ขึ้นไป นี่ คู่ลุงบาเด้อจ้ะเด้อเนี่ย <laughs> ลุงบาเจ้าขู่เขาป่า เอามาคุณ แล้วพี่ก็สิย่างไปก็ใหญ่ นะนะพอละจ้าพอละจ้าเฮ็ดนาเหลหรือว่าเฮ็ดลังเหลนะจ๊ะเนาะ โอ้ยงามๆเลยจ้ะ ค่ะ เนาะ เก็บจะเก็บเพิ่นกินไว้ก็มีนะ จ้ะ เอานี่เบิ่งบรรยากาศป่าเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ กำลังย่างเข้ามาแล้วจ้ะเนาะนี่ค่ะ ป่าเห็ดของเฮาเนาะค่ะ หาเบิ่ง เพื่อได้แกงเนาะค่ะ มื้อนี้คนหลายเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้วันหยุดเนาะจ้ะเนาะ คนก็หลายหลายๆ อ่ะต่างคนจังอยาก กินแกงเห็ดละพี่น้องเอ้ยอ่ะ หาไปเรื่อยๆจ้ะหาไปเรื่อยๆอ่ะ เอาดอกหนึ่งงามๆพี่น้องเอ้ย เก็บแล้วกันเนาะ บรรยากาศป่าเห็ดของเรา ค่อยๆหาค่ะค่อยๆได้เนาะจ้ะบ่ต้องด่วนบ่ต้องใจห่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เป็นสิละพี่น้องเอ้ยยางเหยียบเจ้าของด้วยค่ะเด้อ เบิ่งยางซื้อเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดนาเหล่หรือว่าเห็ดลังเหล่เนาะจ้ะ พี่น้องพอแล้วจ้าพอเห็ดผึ่งอันดอก บ้านนั่นดอกตุ่มเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอ่ะเก็บเด้อจ้ะเด้อ เวลาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิบ่ได้ไป ทำลายหยังเพิ่นพวกใบไม้ใบไหลให้เพิ่นอยู่สภาพเดิมเด้อจ้ะเด้อเพิ่นสิได้ออกให้เฮากินอีกเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ราคาก็เฮาก็สิตัดนำเด้อเฮาค่อยตัดทีเดียวเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ เบิ่ง เพิ่นลางคนเก็บเห็ดแล้วก็โอ้ย ได้เห็ดดอกนึงก็ว่าเคี้ยเคี้ยจ้ะว่าเบิ่งนี่ได้แกงแล้วเด้อจ้ะ เคี้ยจ้ะว่าปลาสิแตกว่าจ้ะเนาะค่ะ เฮาก็พยายามแบบบ่ต้องเคลียร์เห็นก็เก็บเนาะค่ะเนาะมันสิได้กินโดนๆเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ปลาเนาะค่ะเนาะ ขันเคลียร์แตกเบิด กะ ข้าวนาเฮาก็สิบ่ได้กินอีกเนาะค่ะเนาะเสือเพิ่นก็สิ ตายเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เก็บแล้วก็เฮาก็ค่อยๆ เก็บไปเนาะค่ะ โอ้ บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อจ้ะเด้อค่ะ เวลาเก็บเห็ดเฮาก็ เก็บก็พยายามขันเคลียร์ก็อย่าเคลียร์หลายเคลียร์น้อยๆเนาะค่ะเนาะ เคลียร์น้อยๆก็เห็นเพิ่นนั่นแหละก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็บ่ต้องเคลียร์มาก ก็คุณลางคนก็เคลียร์จะว่าแป้นแต่แหล ใบใหม่ออกจากพุ่มใหม่เบิดเนาะค่ะก็ มื้อล่างมาก็ เฮ็ดก็บอกให้เฮากินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเสือก็ตายเบิดเคลียร์เฮ็ด อ่ะนี่จ้ะ ก็อยากเว้าแน่จักหน่อยนะจ้าเพราะว่าปลาของเฮานี่ ถือเคลียร์จนมุนเบิดเนาะค่ะ เวลา เฮ็ดก็ออกเทื่อเดียวนะคะจะจบเนาะค่ะเพราะว่า ปลาเพิ่นถือเคลียร์ถือ ขุยจะว่า อ่า ใบตองเพิ่นก็ออกมาเนาะค่ะเนาะค่ะ จากเหงาไม้ เม็ดก็บ่ออกเสือก็ตายเนาะจ้ะนะ ขอจมในจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่จ้ะแล้วจะหาโตค่ะส่วนมากอะ เดี๋ยวไทยเบิ้งแน่บ่ได้ไทยเบิ้งแน่กะหาพามาเบิ้งสภาพป่ารวมๆของเฮานี่ละจ้า เข้าป่าหาเห็ดเสาร์นี้เนาะจ้ะเนาะ อ้าวพออีกเลยละจ้าเห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเหลืองอยู่ในทางนะคะเนาะมีคนเห็น มื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดดอก เอาเก็บก่อนเด้อจ้ะ เห็ดผึ่งเนาะจ้ะเนาะ
เป็นหมูเป็น
เบิ่งออกบ่สิละจ้ะออกง่ายๆออกบ่เป็นหมู่นี่
เป็นหมูเป็น
อึ๊บเบิ่ง
หาดอกแค่นี้เนาะ
แม่นนี่ เดี๋ยวเท่าละซ้ำนี่ละจ้ะ นี่มื้อนี้ก็บ่ได้หลายดอกเลย นี่พอได้แกง คนละแกงหน่อยนี่ละจ้ะ นั่น มื้อนี้ก็เฮ็ดก็หายากแน่ คนก็หลายเฮ็ดก็หายากเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยอย่าสิว่าหาง่าย จ้ะ แม่นปลากันหน่อยๆ คนกันหลายๆเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ก็เดินทางหลายคนดอกมาหาเฮ็ดก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้วล่ะเพราะว่า เอ่อได้คนละเล็กละน้อยพอได้แกงก็พากันไป นี่สภาพป่าเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ผมยายแล้วหางอมแงมงอมแงมอยู่เขาหนีกันเบิดแล้วล่ะเขาออกจากป่ากันไปแล้วอยู่กับยายเนาะจ้ะเนาะ กำลังก็จะออกจากป่าคือกันละจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผู้เพิ่นมาไต่เอาเพิ่นก็สิได้อยู่เพิ่นมาไต่โอ้ยบ่ได้มาไต่นะผู้เพิ่นดอก กับป่าหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะผู้นั้นเขาผู้นี้เขาก็เบิดไปถนตัวเฮ็ด บ่ได้ออกลายหมากมายอีหยังฮะ จ้าสำนีละจ้าก็สิเดินทางกลับบ้านนั่นแหละเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็มาพาชมป่าซื้อดอกเฮ็ดก็บ่ค่อยมีดอกหาชมป่าชมหยังไปสั่นละ ก็ ชมหน้าเขาหน้าหยัง อ่าผ่านมากอะพาชมพาเบิงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสภาพป่าของเราเนาะ เอาจ้ะกะเข้าจะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อค่ะ เดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามเด้อจากช่องของเราค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กดไลค์จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า จ้า